เปิดเรือนหอแยม ธมลพรรณ์ ใหญ่โตดุจวังเจ้าหญิง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงและอดีตนางเอกละครพื้นบ้านที่ใครหลายคนชื่นชอบ นั่นคือแยม ธมลพรรณ์ ภานุชิตพุทธิวงศ์ หรือชื่อเก่าสิริวัฒนาและรุ่งรดาเบญจมาธิกุล เกิดเมื่อวันที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2525 จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจ สาขาธุรกิจระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยศรีปทุม ซึ่งเธอเคยเป็นนักแสดงลูกหม้อของช่องหลากสี ที่แฟนละครต่างชื่นชม ในฝีมือการแสดงและยังเป็นคนที่แต่งชุดไทยได้สวยหวานจับใจมากๆ โดยก่อนหน้านี้แยม ธมลพรรณ์อาจจะหายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปนานหลังแต่งงานกับอ้ำ ภูมิพัฒน์ นักธุรกิจหนุ่มพร้อมรับหน้าที่ภรรยา และคุณแม่ลูกสามเต็มตัว ซึ่งต้องบอกเลยว่าฐานะของสาวสวยคนนี้ไม่ธรรมดาเห็นจากบ้านหรูหลังใหญ่ สุดอลังการราวกับคฤหาสน์ เริ่มจากหน้าบ้านที่มีทั้งสวนสุดกว้างขวางพร้อมสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ แถมด้านข้างยังมีอ่างจากุซซี่ด้วย ส่วนด้านข้างเป็นที่จอดรถที่เต็มไปด้วยรถหรูมากมาย ภายในบ้านก็โอ่โถงกว้างขวางไม่แพ้กัน อย่างเช่นในส่วนของห้องนั่งเล่นและห้องกินข้าวที่มักจะใช้เป็นสถานที่จัดงานปาร์ตี้อยู่บ่อยๆ สำหรับโซนอื่นๆ ก็มีความหรูหราไม่แพ้กัน โดยเฉพาะห้องแต่งตัวที่มี walk-in closet ขนาดใหญ่ไว้เก็บของแบรนด์เนมต่างๆ จะสวยน่าอยู่แค่ไหนตามไปชมภาพพร้อมๆกันเลย และก่อนหน้านี้แยมได้มีโอกาสออกมาเปิดใจนาทีหนีตายเหตุไฟไหม้รีสอร์ทหรูโซเนวาคีรี เผยต้องอุ้มท้อง 5 เดือนวิ่งหนีเอาตัวรอดหลังมานอนได้คืนเดียว สูญทรัพย์สินไปหลายสิบล้านอาทิ นาฬิการิชาร์ดมิลราคา 21 ล้านบาท เสื้อผ้าอีก 80,000 บาท หยิบออกมาได้แค่มือถือกับสูติบัตรลูก โดยเธอเล่าว่าตอนกำลังหนีเพิ่งรู้ตัวว่าทรัพย์สินต่างๆไม่ได้หยิบออกมาเลย เช่น นาฬิการิชาร์ดมิลมูลค่า 20 กว่าล้านของสามี ตอนนั้นสามีคิดจะวิ่งกลับเข้าไปเอาแต่ตนและบุตรคนโตห้ามไว้ ตนหยิบติดมาแค่กระเป๋าที่มีเอกสารของลูก ซึ่งทรัพย์สินที่สูญไปกับกองเพลิงนั้น ส่วนตัวก็มีเสื้อผ้าและของใช้แบรนด์เนม สร้อยต่างหูแหวนเพชร แม่สามีและอื่นๆอีกมูลค่าจำนวนมากเหมือนกัน เรียกได้ว่าโชคดีมากๆที่สาวแยมและครอบครัวนั้นไม่มีใครเป็นอะไร เพราะเงินทองเป็นของนอกกายเชื่อว่าไม่ตายก็สามารถหาใหม่ได้นั่นเองค่ะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ